สวัสดีครับ พบกับ How to Trade เทรดอย่างไรให้ชนะตลาดสำหรับเพื่อนๆมือใหม่จริงๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะนำตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดของทาง CapitalBear นะครับซึ่งเป็นน้องใหม่นะครับที่ทาง CapitalBear ออกมาล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะนำมาเทรดโชว์ให้กับเพื่อนๆนะครับ พร้อมบอกหลักการของตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดนะครับ พร้อมเงื่อนไขนะครับในการเข้าเทรดนะครับ แล้วก็เครื่องมือการตั้งค่าตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ พร้อมครั้งนี้นะครับ ผมยังรวบรวมแคมเปญของเดือนมีนาคมนะครับ ทาง CapitalBear นะครับ ว่ามีอะไรมาแจกให้กับนักเทรดมือใหม่และมือเก่าบ้างนะครับ ยังไงติดตามชมในคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแพลตฟอร์มของทาง CapitalBear เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะเทรดในสินทรัพย์ของดิจิตอลนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เข้ามายังแพลตฟอร์มของ CapitalBear เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงซ้ายมือข้างบนนะครับ ก็จะมีสินทรัพย์ บริส นะครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เทรดนะครับ ในเวลาแค่ ห้า วินาทีนะครับ จบไวรู้ผลเร็วนะครับ เพื่อนๆสามารถลองมาเทรดกันได้นะครับ ใช้เวลาแค่ ห้า วินาทีนะครับ เราก็สามารถรู้ผลนะครับว่าเรา win หรือ loss นะครับ เพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปเลือกสินทรัพย์นะครับ ในการเทรดของเรานะครับ ผมจะเลือกเป็นดิจิตอลนะครับ เป็นคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเติมเงินก่อนนะครับ กดที่มุมขวามือด้านบนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เปิดบัญชีกับทาง CapitalBear ใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นแถบบาร์สีม่วงเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดทำการ Copy นะครับคำว่าโบนัสนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกธนาคารนะครับ ที่เพื่อนๆใช้งานนะครับ เพื่อชำระเติมเงินเข้าไปนะครับยังพอร์ตของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆลงมาสังเกตด้านล่างนะครับ รูปดินสอนะครับ เพื่อนๆก็มาดูเงื่อนไขของโบนัสนะครับ ในการที่เราจะได้รับโบนัสนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องฝากขั้นต่ำนะครับที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ และสูงสุดในการที่เราจะได้รับโบนัสนะครับ ฝากขั้นต่ำที่ ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เมื่อเราฝาก ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เราได้รับเพิ่มโบนัสอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ที่ตัวสีฟ้านะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมก็ได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วนะ ฝากขั้นต่ำที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดใช้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ว่าถูกต้องแล้วนะครับ ฝากเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมาอีก ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เมื่อเราทำการฝากเงินเสร็จ เราจะได้รับเงินที่ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ทำการ ยืนยันตรงนี้นะครับ ใส่รายละเอียดของเลขที่บัญชีเรานะครับ เมื่อเราทำการยืนยันเสร็จนะครับ กด ทำการชำระนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฝากเงินเข้าไปยังพอร์ตเรียบร้อยนะครับ นี่ตอนนี้เราฝากเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเงินในบัญชีของเรานะครับได้รับโบนัสเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ไม่ใช่โบนัสสูงสุดนะครับโบนัสสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็จะมีช่องตรงนี้นะครับที่เป็นโบนัสขึ้นมานะครับในการที่เราจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะต้องทำ turnover นะครับตรงนี้นะครับให้เต็มแปดร้อยเหรียญนะครับเราจะได้รับโบนัสที่เรา ได้เพิ่มขึ้นมานะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ ตั้งค่าเงินที่เราจะเทรดเลยนะครับ ก็ค่อยๆปั้นพอร์ตไปนะครับตอนนี้เราลงทุนแค่ยี่สิบเหรียญนะครับแต่เราได้รับโบนัสเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมีสี่สิบเหรียญนะครับ เราก็ค่อยๆลงทุนไปนะครับไม่รีบร้อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ time frame หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็เซตตัวตั้งค่าของสคริปต์ CapitalBear นะครับ ที่เป็นคลิปนะครับชื่อ Magic of Four นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะเพิ่มคู่เงิน เข้าไปอีกนะครับสักสามคู่เงินนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับในการเทรดของเรานะครับ ในวันนี้นะครับผมเทรดด้วยตัวโน้ตบุ๊กนะครับ หน้าจอมันก็จะไม่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยเลือกสี่คู่เงินนะครับแล้วก็ จะกำหนดค่าของกราฟนะครับให้เป็น สี่กราฟนะครับหรือสี่หน้าต่างนะครับ นี่ เพื่อให้ง่ายต่อการดูคู่เงินนะครับ เดี๋ยวในส่วนถัดไปนะครับผมจะมาอธิบายนะครับหลักการใช้นะครับตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับแล้วก็เงื่อนไขการเข้านะครับระหว่างนี้นะครับตัวสคริปต์นะครับก็ยังไม่ได้ บอกให้ทำการซื้อหรือขายนะครับระหว่างนี้เราก็ต้องรอ รอกราฟราคาไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เข้าคู่เงินของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เข้าไปแล้วนะครับหนึ่งออเดอร์นะครับ ซึ่งเราสังเกตนะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่ในโซน Overbought ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสามเครื่องมือนะครับตอนนี้ เราก็ได้ทำการ buy เข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราเหลือระยะเวลาอีกยี่สิบห้าวินาทีนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่า ผลในการเทรดครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ สังเกตจากภาพรวมนะครับเพื่อนๆแนวโน้มนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งราคานะครับก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปนะครับ โอเคในออเดอร์แรกเราเราแพ้ไปนะครับ ในออเดอร์ที่สองก็ยังมีตัวสคริปต์ขึ้นมาอยู่นะครับให้เราทำการ buy นะครับ เราก็ทำการ buy ตามตัวสคริปต์ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับราคานะครับได้ทะลุนะครับแนวต้านเล็กๆตรงนี้ไปนะครับถ้าเราย่อไปในห้าวินาทีนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าบริเวณตรงนี้นะครับ ราคาได้มาทดสอบหลายครั้งเลยนะครับหลายแท่งนะครับ โอเค เราลุ้นกันนะครับ ตัวสคริปต์นะครับ ให้เรา buy นะครับ โอเค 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 ราคาพยายามผลักดันขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ โอเค ดูซิ โอเค ในออเดอร์นี้เรา win แล้วครับ นี่ ในออเดอร์ถัดไปก็ให้เรา buy นะครับ โอเค ราคาย่อลงมาแล้วนะครับ โอเค ทำการ buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปแล้ว สิบสาม สิบสอง วิครับ น่าจะ win ชัวร์ๆครับกับออเดอร์นี้นะครับ โอเคครับ ออเดอร์นี้ก็ win นะครับ เป็นออเดอร์ที่สองนะครับ ซึ่งเราก็ดูนะครับว่าในตัวสคริปต์นะครับ ก็ยังแจ้งให้ buy อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ขอพักยกไปก่อนนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการรับสคริปต์ดีๆแบบนี้นะครับ ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ จากทาง CapitalBear นะครับสำหรับเพื่อนๆนักเทรดมือใหม่และมือเก่าที่มีบัญชีกับทาง CapitalBear แล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการฝากเงินนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือ ยี่สิบ เหรียญดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆนะครับนำหลักฐานนะครับในการฝากเงินนะครับ ส่งไปที่ ไลน์ Official นะครับ พิมพ์ว่า at CapitalBearthai นะครับ เพื่อนๆก็ส่งหลักฐานนะครับไปทาง ไลน์นั้นนะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับก็จะส่งตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัวสคริปต์นี้นะครับชื่อสคริปต์ Magic of Four นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้นะครับว่าจะรับตัวสคริปต์ Magic of Four ตัวนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับก็ยังได้ตัว E-book นะครับ ซึ่งเป็นคู่มือในการช่วยเทรดนะครับ ใน E-book นะครับก็จะมีการปรับพื้นฐานในการเทรดให้กับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมบอกวิธีในการทำกำไรนะครับจากตลาด BinaryOption นะครับ เพื่อนๆสามารถส่งหลักฐานนะครับไปทาง ไลน์ at CapitalBearthai ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับสคริปต์ดีๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทำการนะครับสมัครกับบัญชี CapitalBear แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ กิจกรรมของเดือนมีนานี้นะครับ เป็นกิจกรรม Double Reward นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าร่วมกับกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ เป็นเดือนมีนานะครับ เดือนนี้นะครับ ซึ่ง จะมีการจับรางวัลนะครับสองรอบนะครับจากการเทรดสูงสุดในแต่ละรอบนะครับซึ่งรอบที่หนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกมีนานะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีสิบแปดมีนาและติดต่อรับรางวัลภายในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับ รอบที่สองนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองเมษายนนะครับติดต่อรับรางวัลภายในวันที่หกเมษายนนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับผมจะมาสอนตั้งค่านะครับตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดนะครับ เดี๋ยวผมลบเครื่องมือทั้งหมดออกก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในคู่เงินของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับสำหรับนะครับการตั้งค่าสคริปต์ตัวช่วยเทรดนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับส่งหลักฐานการฝากเงินให้ทางช่องทางไลน์ของทาง CapitalBear แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับตัวสคริปต์มาใช่ไหมครับให้เพื่อนๆนะครับกดมุมซ้ายมือด้านล่างนะครับ ชื่อตัวชี้วัดนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆมาคลิกคำว่าสคริปต์นะครับแล้วเพื่อนๆกด add new script นะครับให้เพื่อนๆทำการนะครับ กด Ctrl A ก่อนนะครับแล้ว Ctrl C นะครับก๊อปโค้ดในตัวสคริปต์ที่เราได้รับมานะครับแล้วก็นำมาวางนะครับลบ ลบ new script ตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็กด Ctrl V วางนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆกดบันทึกนะครับเพื่อนๆก็จะได้ตัวสคริปต์เข้ามาในช่องตัวชี้วัดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ ซี บี Magic of four ตรงนี้นะครับ นี่ไม่ต้องตั้งค่าใดๆนะครับกดสมัครใช้งานได้เลย เพื่อเมื่อเพื่อนๆ กดสมัครใช้งานนะครับเพื่อนๆก็จะมีตัวสคริปต์นะครับที่เป็นตัว ช่วยบ่งบอกในการเข้าออเดอร์ของเรานะครับนี่ก็จะมีลูกศรนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับบอก buy นะครับ แล้วก็เป็นลูกศรสีแดงนะครับที่บอก sell นะครับ เมื่อมีลูกศรนะครับ ขึ้นอยู่บนแท่งเทียนนะครับให้ทำการ sell เราก็กด sell ลงมานะครับแบบนี้นะครับกด sell ลงมากด sell ลงมานะครับถ้ามีเครื่องหมายว่า buy เราก็ทำการกด buy เท่านี้เองนะครับส่วนหลักการของตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดนะครับ ผมนะครับก็ได้วิเคราะห์นะครับจากตัวสคริปต์ของทาง CapitalBear นะครับตามสไตล์ How to Trade นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันเป็นตัว indicator ตัวนี้หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับก็หลักๆนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับให้เพื่อนๆกดตรงยอดนิยมนะครับกด เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ระยะเวลานะครับเป็นเจ็ดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองตั้งค่าตามผมก่อนนะครับแล้วจะอธิบายทีหลังนะครับ ปรับเป็นสีขาวนะครับความหนาก็เล็กที่สุดนะครับตอนนี้เส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับมายอดนิยมนะครับกด Bollinger Band นะครับระยะเวลาเป็นสิบสี่นะครับค่าเบี่ยงเบนเป็นสองนะครับหลังจากนั้นกดสมัครใช้งานนะครับ นี่ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ซี ซี ไอ นะครับ พิมพ์ตัวใหญ่นะครับ ซี ซี ไอ นี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กดเข้ามากดระยะเวลานะครับเป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วนซื้อมากกว่าเป็น หนึ่งร้อย นะครับ กดสมัครใช้งานก็จะขึ้นบาร์ด้านล่างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ยอดนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ อ่าค่าระยะเวลาก็เป็น ยี่สิบ นะครับ ซื้อมากกว่า เจ็ดสิบ ขายมากกว่า สามสิบ นะครับ กดสมัครใช้งานนี่ ตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดตัวนี้นะครับ เป็นการรวมเครื่องมือ indicator นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ก็คือจะมีตัว เอส เอ็ม เอ เจ็ด นะครับ แล้วก็เป็น บี บี นะครับ ตั้งค่าเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ระยะเวลา สิบสี่ นะครับ ซี ซี ไอ นะครับ ตั้งค่าระยะเวลาเป็น ยี่สิบ นะครับ อาร์ เอส ไอ ตั้งค่าระยะเวลาเป็น ยี่สิบ เช่นกันนะครับ หลักการนะครับของตัวสคริปต์นี้นะครับ จะเป็นการเทรดตามเทรนนะครับ เทรดตามเทรนนะครับ เทรดในช่วงเวลาที่เป็น overbought หรือ oversold นะครับ overbought ก็คือมีการซื้อมากเกินไปแล้วนะครับ ส่วน oversold มีการขายมากเกินไปแล้วนะครับ หลักการนะครับดูตัวอย่างอย่างปัจจุบันนะครับ เมื่อมี ลูกศรบอกให้ buy นะครับ ตัวตามตัวสคริปต์นะครับ เราสังเกตนะครับว่าราคานะครับยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด นะครับ แล้วราคาพยายามที่จะทะลุกรอบ บี บี นะครับ ซึ่งแสดงถึงราคาณตอนนี้นะครับ มีแรงซื้อที่มากนะครับทำให้ราคาพยายามผลักดันออกนอกกรอบ บี บี นะครับ ซึ่ง เราสังเกตอีก สองเครื่องมือนะครับ เป็นตัว ซี ซี ไอ นะครับ เส้นนะครับอยู่เหนือเส้น หนึ่งร้อย นะครับ ที่เป็นเส้นสีเขียวนะครับ ซี ซี ไอ นะครับ เปรียบเหมือนกับตัว เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งจะบ่งบอกแรงซื้อของตลาดณเวลานั้นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าราคาซื้อนะครับ มีจำนวนปริมาณซื้อที่มากนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่ราคา จะมีการผลักดันขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ เราสังเกตนะครับว่าเมื่อตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดบอกลูกศรให้ buy นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็จะอยู่โซน Overbought นะครับ ซึ่งมีแรงซื้อเยอะมากๆนะครับ ในหลักการนะครับก็ให้เรานะครับ กดซื้อตามลูกศรนะครับ เมื่อมีให้ buy นะครับ เราก็ทำการ buy นะครับ ตามลูกศรนะครับ ส่วน trig ในการเข้าออเดอร์นะครับ เราจะพยายามเข้าที่ต้นเทรนนะครับ ในกรณีขาขึ้นนะครับ เมื่อราคาทะลุเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด ขึ้นมานะครับ เราจะพยายามซื้อนะครับช่วงต้นเทรนนะครับ ที่ ราคานะครับอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับตัวสคริปต์ตัวช่วยเทรดนะครับ ก็ยังไม่ได้บอกนะครับ ให้เราทำการ buy นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงต้นเทรนอยู่นะครับ นี่เมื่อมีลูกศร buy นะครับ เราก็จะทำการ buy ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจะให้ เข้าแบบ safe ความเสี่ยงน้อยหน่อยนะครับ ก็คือเราจะให้รอให้ราคาย่อมาใกล้ๆเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเข้าออเดอร์ buy นะครับ อย่างตัวอย่างแท่งนี้นะครับ ถ้าเรารอราคานะครับย่อมาใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด ที่เป็นเส้นสีขาวนะครับ แล้วทำการ buy ออเดอร์นี้เราก็มีโอกาสที่ชนะนะครับ ส่วนออเดอร์นี้นะครับ ก็รอย่อมานะครับ เราทำการ buy นะครับ ก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับ เราเข้าช่วงเทรนแบบนี้นะครับ เข้าสักสองออเดอร์ก็พอแล้วนะครับ นี่เหมือนตัวอย่างที่ต้นคลิปที่ผมได้เทรดไปนะครับ ผมเข้าประมาณสองออเดอร์ win สองออเดอร์ติดนะครับ ก็ทำการหยุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอตัวสคริปต์ใหม่นะครับ เพราะว่าแรงการซื้อก็คือมันมีปริมาณที่มากเกินไปนะครับ ก็คือในอนาคตมันมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราซื้อในช่วงต้นเทรนก่อนนะครับ ที่มีตัวสคริปต์ขึ้นแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เราก็หยุดแล้วก็พอก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปรอในในช่วงถัดไปต่อ มันก็จะทำให้ความเสี่ยงในการเทรดเราลดลงนะครับ ถ้าเราเข้า ทุกสัญญาณที่แจ้งเตือนมานะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ อย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับสามออเดอร์นะครับ ถ้าเรารอย่อซื้อรอย่อซื้อออเดอร์นี้ถ้าไม่มีช่วงราคาที่มันย่อเลยนะครับ ราคาเปิดแล้วก็ขึ้นไปเลยแบบนี้นะครับ เราจะพลาดออเดอร์นี้ไป ส่วนราคานี้เรารอย่อแล้วซื้อโอกาสแพ้สูงมากเช่นกันนะครับ นี่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในช่วงช่วงเทรนหนึ่งครับ เราเข้าประมาณสองออเดอร์แล้วเราก็หยุด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปย้อนดูตัวอย่างข้างหลังดูเออถ้าจังหวะแบบนี้นะครับ เป็นช่วงจังหวะเทรนช่วงตอนบ่ายนะครับ บ่ายสี่โมงนะครับ มันก็สำหรับคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก็จะมีแรง ต่างชาตินะครับที่เข้ามาลงทุนนะครับ ก็ทำให้ราคาผลักดันวิ่งกันเป็นเทรนนะครับ แบบนี้ก็จะชนะเยอะนะครับ แต่ถ้าเราเข้าช่วงต้นเทรน ที่ราคาทะลุเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ด ลงมาแล้วทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วเราซื้อช่วงต้นเทรนนะครับ แค่สองออเดอร์นะครับ เราก็ win นะครับ ก็จบงานได้เลยนะครับ ถ้าเราเทรดต่อก็มีโอกาสที่จะแพ้นะครับเพื่อนๆสำหรับการใช้สคริปต์ตัวช่วยเทรดนะครับ มันไม่ใช่เป็นการวิเคราะห์นะครับ ที่ราคาพฤติกรรมปัจจุบันนะครับ ซึ่งมันเป็นการรวบรวมสถิติแท่งเทียนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก่อนลงทุนนะครับ เพื่อนๆต้องมีการวางแผนก่อนนะครับ ว่าวันนี้เราจะเทรดตามตัวสคริปต์ กี่ออเดอร์นะครับ ห้าออเดอร์ สิบออเดอร์นะครับ เราชนะห้าออเดอร์ แล้วเราหยุดแล้วไปเทรดในวันถัดไป หรือ สิบ ออเดอร์เราชนะ เจ็ด ออเดอร์ เราไปเทรดในวันถัดไปต่อ หรือเราผิดติดต่อกัน สาม ออเดอร์ติด วันนี้เราหยุดแล้วเราไป ไปตามทุนคืนในวันถัดๆไป แบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เรานะครับ รักษาเงินทุนของเราไว้ได้นานนะครับ แล้วก็จะสามารถทำกำไรนะครับในจังหวะตลาดที่เป็นของเรานะครับ เราควรที่จะวางแผนก่อนการเทรดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับสองออเดอร์นะครับที่เราได้เข้ากันก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในออเดอร์ที่เราเข้าไปกันก่อนหน้านี้นะครับ เรารอออเดอร์นะครับ แค่ ประมาณ ห้า นาทีนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้เข้าออเดอร์นะครับ ในออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ ผมไม่ได้รอราคาย่อลงมานะครับ ผมเข้าในราคาเปิดเลยนะครับ แล้วบังเอิญว่ามันปิดสีแดงนะครับ ออเดอร์ที่หนึ่งก็เลยแพ้นะครับ ส่วนออเดอร์ที่สองนะครับ ผมทำการทบไปนะครับ คูณ สองจุดห้า นะครับ ก็ ทำให้เรา win ไปนะครับในออเดอร์นี้นะครับ ซึ่งมีตัวสคริปต์นะครับ ให้เรา buy นะครับ ผมก็ทำการ buy เข้าไปนะครับ บริเวณกลางแท่งเทียนนะครับ เพราะว่าเข้าตอนราคาเปิดไม่ทันนะครับ เพราะว่าทำการทบไม้อยู่นะครับ ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับ อ่า แล้วก็เพื่อนๆสังเกตนะครับ การทำงานของตัวสคริปต์นะครับ ราคานะครับพยายามเกาะเส้นบนของ บี บี นะครับ เพื่อทำการทะลุกรอบขึ้นไปนะครับซึ่งแสดงถึงนะครับแรงในตลาดนะครับ มีปริมาณซื้อจำนวนมากนะครับ แล้วก็เหลือบลงมาดูข้างล่างนะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ กับ ซี ซี ไอ นะครับ ก็อยู่เหนือเส้น Overbought เช่นกันนะครับ ก็ confirm นะครับว่ามีแรงซื้อในตลาดที่เยอะมากๆนะครับ โอกาสที่ราคาจะผลักดันขึ้นไปก็มีสูงนะครับ ในออเดอร์นี้เราก็ win ไปนะครับ เรามาดูในออเดอร์ถัดไปนะครับนี่ในออเดอร์นี้นะครับ ผมได้เข้าในราคาเปิดแท่งเลยนะครับ เมื่อจบ ห้าสิบเก้า วิก่อนหน้านะครับ ก็เข้ามาเลยนะครับ ก็ได้ราคาเปิดแท่งนะครับ แท่งนี้ก็ปิดเต็มนะครับ ก็ชนะไปนะครับ เข้าตามสคริปต์นะครับคำว่า buy นะครับ ทุกอย่าง confirm นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือเส้น overbought นะครับ เหนือ เจ็ดสิบ นะครับ ซี ซี ไอ อยู่เหนือเส้นร้อยนะครับ ก็มีแรงซื้อที่เยอะมากๆนะครับ เป็นการเทรด follow trend นะครับ ตามเทรนไม่สวนนะครับ ตัวสคริปต์นี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องดูแนวรับแนวต้านเลยนะครับ ขอให้เรา กดตามสคริปต์เท่านี้พอนะครับ เพราะว่าเราอาศัยแรงในตลาดนะครับ เครื่องมือ indicator ตัวสคริปต์ของทาง CapitalBear นะครับ เขาได้ยำรวมกันแล้วนะครับ เป็นตัวสคริปต์นะครับ Magic of Four นะครับ ซึ่งรวม ใน สี่ indicator นี้นะครับ เอส เอ็ม เอ เจ็ด นะครับ บี บี นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ซี ซี ไอ นะครับ ซึ่ง ผมก็แกะมานะครับตามสไตล์ How to Trade นะครับ ซึ่งเขาน่าจะใช้ตัว สี่ เครื่องมือนี้นะครับในในการทำตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ follow trend นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ สามารถ สมัครนะครับกับทาง CapitalBear ได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปแล้วทำการสมัครนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ E-book นะครับคู่มือในการช่วยเทรดนะครับ ซึ่งก็จะมี พื้นฐานในการเทรดทั้งหมดนะครับ อธิบายเครื่องมือต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆของแพลตฟอร์ม CapitalBear นะครับ รวมทั้งบอกเทคนิคต่างๆนะครับ ในการช่วยทำให้เราสามารถเทรดทำกำไรได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับ ที่สมัครแล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มของทาง CapitalBear ทาง ไลน์ นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ดีมากๆนะครับ เขามีการแจกรางวัลพิเศษนะครับ เป็นของรางวัลพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีข่าวสารต่างๆนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ที่แต่ละเดือนของทาง CapitalBear จัดมานะครับ แต่ละเดือนไม่ซ้ำกันจริงๆนะครับ มีแต่แจกให้กับนักเทรดนะครับ ใจดีมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ หรือวิธีการใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้แต่ละคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ